นี่นะครับสามร้อยสามสิบหกนะครับแต่ชอบ feeling ตอนคัดปอกนะฮะ อ่าคัดปอกนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับเป็นบีบีกันระบบอัดลมสปริงชักยิงนะครับเป็นสไนเปอร์ air cocking นั่นเองสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นงานเกรดสะสมนะครับจากค่าย Double Bell นะเป็นรุ่น Kar เก้าสิบแปด รหัสของตัวปืนรุ่นนี้ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอ นะฮะตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับเพราะว่าพันท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไม้แท้เลยนะครับวัสดุก็จะเป็นไม้แท้แล้วก็โลหะนะครับชุดยิงต่างๆก็คือทำออกแบบมาได้ค่อนข้างจะสมจริงนะฮะซึ่งจุดสังเกตของตัวปืนนะครับผมตัวนี้นี่เสียของเขานะครับเป็นเหล็กแท้นะครับไม่เหล็กดูดติดนะแล้วก็มีส่วนต่างๆนะครับที่เป็นเหล็กแท้นะครับทำให้ปืนแข็งแรงทนทานนั่นเองนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับร้านเราก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับสำหรับตัวอ่านี่นะครับตัวกระบอกของเขานะครับตัวนี้จะเป็นตัวโบ๊ะนะฮะกระบอกโบ๊ะของเขาก็จะมีลูกสูบอยู่ในตัวนั่นเองนะฮะแข็งแรงทนทานนะครับ guide rod อะไรต่างๆเนี่ยลูกสูบก็จะเป็นโลหะนะครับเป็นแบบเสียเก้าสิบองศานะงานสวยงามเวลาเราจะประกอบเข้าไปนะครับให้เราประกอบแบบนี้นะฮะขออนุญาตดึงปืนขึ้นมานะ น้ำหนักก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวปืนรุ่นนี้เนี่ยเอาใส่ร่องนะครับให้มันตรงกันแบบนี้เรากดเสียลงไปนะครับ กดเสียลงไปเขาลองดันเข้าไปนะครับแบบนี้เราผลักเข้าไปได้เลยนะฮะแค่นี้เองนะครับโอเคงานสวยงามนะครับโบตัวนี้สามารถผลักได้เป็นระบบอัดลมนะครับจึงทำให้ไม่ต้องใช้แก๊สไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะฮะงานดีน่าสะสมนะครับเสียดายไม่มีสายสะพายมาให้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆสามารถซื้อสายสะพายของจริงได้นะครับใส่ตรงนี้นะครับเป็นร่องของเขาสวยงามพันท้ายก็จะเป็นแบบนี้นะครับพันท้ายเป็นโลหะนะครับ อ่าดูฝั่งนี้มากนะฮะมีช่องร้อยสายสะพายแบบนี้เลย นะครับงานเนี้ยบนะครับศูนย์เล็งตัวนี้สามารถปรับได้นะครับบีบแบบนี้เลื่อนลง อย่างนี้ได้นะครับปรับได้มีตัวปรับ hop มาให้นะครับตัวนี้ ปรับ hop ก็จะใช้เป็นประแจหกเหลี่ยมนะครับในการขันตรงนี้นะฮะน็อตขันเข้าไปตามเข็มนาฬิกามันก็จะกด hop ลงไปคายก็วนทวนเข็มนาฬิกานะครับผมก็สามารถตั้งระยะปืนยิงได้นะฮะสวยงามมากศูนย์เล็งหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามีตัวครอบมาให้นะครับก็คือทำออกแบบมาเหมือนกับปืนจริงเลยด้านหน้าก็จะเป็นก้านแบบนี้นะครับก้านกระทุ้งอ่า สวยงามนะครับชุดโก่งไกลต่างๆนี่ก็คือเป็นโลหะหมดเลยนะฮะนี่เป็นโลหะสวยงาม มีปลอกกระสุนมาให้ห้าปลอกนะครับตัวนี้เป็นปลอกกระสุนไม่ใช่แบงกันนะเป็นบีบีกันนะครับเป็นปลอกกระสุนแบบอลูมิเนียมนะฮะทำแบบกระสุนปืนจริงมาเลยนะครับเวลาเราจะใช้งานเราก็จะใช้เป็นกระสุนนะครับแบบนี้ ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมแบบนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆอยากจะนำไปยิงขวดนะครับก็ใช้เป็นลูกแก้วโกลเด้นบอลนะครับสำหรับบีบีกันนะฮะตัวนี้ก็สามารถยิงขวดให้แตกได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นกระสุนลูกแก้วสำหรับบีบีกันนะฮะอ่า เวลาจะใช้เวลาจะเติมเข้าไปเราก็นี่นะฮะถ้าเพื่อนๆไม่มี speed loader นะครับก็จะเติมด้วยมือประมาณนี้เพราะว่ารุ่นนี้ก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับสำหรับ speed loader มันหยอดได้ทีละนัดนะครับ หยอดเข้าไปแบบนี้นะครับแต่ถ้ามี speed loader เราก็อาจจะใส่อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าก็ง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ ใส่นะเพราะว่ามันเติมได้น้อยเป็นแบบเกรดสะสมนะครับเนี่ยเกรดสะสมเราก็จะยิงได้แค่ห้านัดนั่นเองนะฮะโอเคแล้วเราก็นำปลอกกระสุนนะครับ มาวางไว้ เดี๋ยวมันกลิ้งตกนะครับวางไว้ ใส่เข้าไปแบบนี้ กดเข้าไปตรงด้านล่างก็จะเป็นลิ้นนะครับลิ้นแม็ก ดันเข้าไปแบบนี้นะครับอ่า ค่อยๆเลียงเข้าไปก็มีความรู้สึกนะครับ feeling เหมือนกับการใส่กระสุนปืนจริงเลยนะฮะ เพราะว่าขนาดอะไรต่างๆก็เหมือนกันนะครับนี่บรรจุห้านัดเสร็จแล้วเราก็ผลักนะครับผลักโบ๊ะเข้าไป นี่เราก็พับลงนะครับเพื่อล็อกในการยิงฝั่งนี้จะเป็นตัว safe นะครับเข้า safe เหนี่ยวไกไม่ได้นะฮะปลด safe ก็ผลักมาฝั่งนี้ก็เหมือนกับปืนจริงเลยนะครับขออนุญาตวัดความเร็วกระสุนให้ดูกันก่อน นี่นะครับสามร้อยยี่สิบนะครับสังเกตเวลาเราจะคัดปอกนะครับ นี่นะครับผมอ่า ผลักเข้าไป นี่นะครับสามร้อยสามสิบหกนะครับแต่ชอบ feeling ตอนคัดปอกนะฮะ อ่าคัดปอกนะครับ นั่นอ่านัดสุดท้ายลองยิงดู นี่นะครับสามร้อยหกสิบหกเอ๊ะมันขึ้นมานะครับผมก็ถือว่ายิงแรงได้ใช้ได้เลยนะฮะนี่นะครับผมโอเคก็ถือว่าเป็นปืนที่สนุกนะครับใช้งานได้สมจริงนะครับ งานเกรดสะสมแขวนไว้ที่ข้างฝาก็ถือว่าเหมือนจริงมากๆเลยนะฮะทั้งวัสดุทั้ง ตัวต่างๆนะครับอุปกรณ์การใช้งานนะฮะให้ feeling ที่สมจริงนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถทักทายนะครับสอบถามสั่งผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับของก็มีจำนวนจำกัดนะอันนี้นะฮะรอบนี้ก็คืออาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับของรุ่นนี้นะครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน คิว อาร์ โค้ดที่หน้าจอ เพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ